ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อศรีคุณแม่บุตรหาคุ้มคลัง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาและต่างมารดาจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง แม่จันดีจันไทยสงเสียชีวิตแล้ว สอง พ่อทองมีหาคุ้มคลังเสียชีวิตแล้ว สาม พ่อทองมาหาคุ้มคลังเสียชีวิตแล้ว สี่ คุณพ่อบุตรดาหาคุ้มคลังผู้วายชน ห้า แม่ชาตรีอาปัจชิง หก แม่บัวคำหาคุ้มคลัง เจ็ด พ่อทองดำหาคุ้มคลังเสียชีวิตแล้ว แปด แม่บัวพาหาคุ้มคลัง เก้า พ่อบัวลอยหาคุ้มคลัง สิบ แม่บัวโฮมหาคุ้มคลัง สิบเอ็ด พ่อบุญถมหาคุ้มคลัง ประวัติการศึกษา คุณพ่อบุตรดาหาคุ้มคลัง จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดทับทองแห่งนี้ ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านเมืองพระพลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ประวัติการสมรส คุณพ่อบุตรดาหาคุ้มคลัง สมรสกับคุณแม่ปัดหาคุ้มคลัง สกุลเดิมบัวแก้ว มีบุตรธิดาร่วมกันจำนวนแปดคนดังนี้ หนึ่ง นายไกรรัตน์หาคุ้มคลัง สมรสกับนางบุญเลี้ยงหาคุ้มคลัง มีบุตรสองคน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา สอง นายจรัสหาคุ้มคลัง สมรสกับนางติ๋มหาคุ้มคลัง มีบุตรสามคน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านสมสะอาด สาม นายจรูนหาคุ้มคลัง สมรสกับนางมันธนาหาคุ้มคลัง มีบุตรสามคน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านสมสะอาด สี่ นายลิขิตหาคุ้มคลัง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหลืองบ้านก้านเหลืองดง อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร สมรสกับนางสุนันทาหาคุ้มคลัง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนดงหลวงวิทยา อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ห้า นายแสงหาคุ้มคลัง สมรสกับนางปทุมวันหาคุ้มคลัง มีบุตรหนึ่งคน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา หก นางจันแรมหาคุ้มคลัง มีบุตรสามคน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านสมสะอาด เจ็ด นายวิชัยหาคุ้มคลัง สมรสกับนางกาญจนาหาคุ้มคลัง มีบุตรสองคน ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด และแปด นางโสภิตาดาวไทยสงฆ์สมรสกับนายบัวผันดาวไทยสงฆ์มีบุตรสองคน ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรมอยู่ที่บ้านสมสะอาด ซึ่งเป็นผู้อุปการะคุณเลี้ยงดูมารดาบิดาจนถึงวาระสุดท้าย ประวัติผลงานเกียรติคุณ คุณพ่อบุดดาหาคุ้มคลัง ท่านเป็นคนใฝ่ศึกษาหาความรู้ให้มีวิชาติดตัว มีความสามารถทางด้านช่างไม้ช่างปูน เป็นปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการจักสานเครื่องใช้ในครัวเรือนจากไม้ไผ่ทุกชนิด เพื่อจำหน่ายทั้งใช้ในครอบครัวและบริจาคให้กับวัดหรือโรงเรียนตามโอกาสต่างๆ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คุณพ่อสอบบรรจุเป็นเข้าเป็นนักการภารโรง คนแรกของโรงเรียนบ้านเมืองพระพลา ตำบลเมืองพระพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา จึงได้อพยพครอบครัวจากบ้านเมืองพระพลามาอยู่ที่โรงเรียน และต่อมาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านสมสะอาดจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีในการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งนักการภารโรง คุณพ่อบุดดาหาคุ้มคลัง ท่านทำหน้าที่ด้วยความสามารถและรับผิดชอบ เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ตลอดมาจนถึงเกษียณอายุราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ วิถีชีวิตในการดำรงตน คุณพ่อบุดดาหาคุ้มคลัง ท่านเป็นคนที่เรียบง่ายเป็นกันเองกับทุกคน พูดคุยสนุก จิตใจร่าเริง มีความเมตตาเอื้อเฟื้อกับบุคคลทั่วไป ชอบช่วยเหลือภารกิจของสังคม งานวัด งานโรงเรียนและชุมชน นอกจากนั้น คุณพ่อยังอุทิศตนเป็นพุทธมามกะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม รักษาศีลอุโบสถในวันธรรมสวนะเป็นประจำ ท่านใช้ชีวิตคู่อยู่กับคู่ชีวิต คือคุณแม่ปัดหาคุ้มคลัง นับว่าเป็นแบบอย่างของครอบครัวและลูกหลานที่คุณพ่อให้ไว้ ท่านสอนให้ลูกๆทุกคนมีความรักความสามัคคีต่อกันและผู้อื่น ขยันหมั่นเพียรอดทนในการประกอบอาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต กับการพอเพียงพอกินพอใช้ โดยยึดถือคติที่ว่า ไม่รวยอยู่อย่างรวยไม่มีวันรวย ไม่จนอยู่อย่างจนไม่มีวันจน เฝ้าคอยอบรมให้ลูกเป็นคนดี เติบใหญ่อยู่ในสังคมอย่างภาคภูมิใจ ประวัติด้านสุขภาพคุณพ่อบุดดาหาคุ้มคลัง ปกติก่อนท่านเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เคยมีประวัติการเจ็บป่วยที่รุนแรงใดๆ แต่แล้วด้วยวัยสังขารกาลเวลา เราใช้ชีวิตชีวิตใช้ร่างกายอยู่ด้วยกันมายาวนาน ย่อมเสื่อมสลายเป็นไปตามธรรมชาติ สัพเพสังขาราทุกขา ทุกสรรพสิ่งจะอยู่ในสภาพเดิมมิได้ สัพเพสังขาราอนิจจา ทุกสรรพสิ่งจะไม่เที่ยงจะไม่คงที่ ย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อเกิดมีอาการปวดที่ช่องท้องอย่างรุนแรง ลูกๆจึงนำคุณพ่อส่งโรงพยาบาลห้วยแถลง เพื่อทำการตรวจรักษา เมื่อถึงโรงพยาบาลคุณหมอได้ตรวจอาการเบื้องต้น ก็ยังไม่สามารถที่จะทำการรักษาได้ จึงส่งตัวคุณพ่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมา คุณหมอได้ตรวจดูอาการอย่างละเอียด พบว่าคุณพ่อเป็นนิ่วในถุงน้ำดี จึงได้ทำการรักษาโดยวิธีสอดท่อเข้าบริเวณ ใช้เวลารักษาเดือนเศษ อาการของคุณพ่อก็ดีขึ้นตามลำดับ คุณหมออนุญาตให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ท่ามกลางความดูแลของลูกๆที่คอยช่วยเหลือ คุณพ่อสามารถใช้ชีวิตทำกิจวัตรตามปกติเรื่อยมาโดยตลอด วาระสุดท้าย เมื่อเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อมีอาการปวดที่บริเวณช่องท้องอีกครั้ง ลูกๆจึงนำคุณพ่อส่งโรงพยาบาลห้วยแถลง และส่งต่อเข้าทำการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครราชสีมาอีกครั้ง ทำให้การรักษาโดยการละลายนิ่วเป็นเวลาหนึ่งเดือน อาการของคุณพ่อไม่ดีขึ้น มีเพียงทุเลาและทรงตัว ลูกๆจึงขอนำคุณพ่อมารักษาดูแลใจอยู่ที่บ้าน คอยป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยาตามอาการ ประกอบกับคุณพ่อ ท่านเป็นคนที่อายุมาก จึงบอกลูกๆว่า พ่อขอพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแห่งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายตลอดไป จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา คุณพ่อบุดดาหาคุ้มคลังก็ได้จากไปด้วยอาการอันสงบ หลับสนิทชั่วนิจนิรันดร์ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ หมู่ที่ เจ็ด บ้านสมสะอาด ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา จากการเสียชีวิตของคุณพ่อในครั้งนี้ คุณหมอได้ลงความเห็นว่าเกิดจากอาการไตวายฉับพลัน สิริอายุ แปดสิบแปด ปี แปด เดือน ยี่สิบสี่ วัน ท่านผู้เกียรติที่เคารพ ชีวิตและร่าง